สวัสดีค่ะ เมืองตาเพิ่น ดูฝีมือนะคะแม่ๆค่ะ เมืองฝีมือเจคำแพงค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ ปลาลาบเลยแม่ๆจ๋าเบิ่งเด้อบางมื้อวานยังแบบว่ามีต้นมงต้นไม้แบบเรียงรายอยู่นะคะ ดูวันนี้นะคะ เช้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปป้อน กล้วยนะคะ ออเดอร์กล้วยจากพี่เอ พี่ตีเนาะค่ะ ที่ว่าบางมื้อคืนบ่ทันได้ป้อนเนาะค่ะแม่ๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เมตตานะคะ เมื่อคืนเหลืออยู่ที่ 14 หวีนะคะ แต่ว่า สัญญาณเน็ตดับนะคะ เชื่อมต่ออีกรอบไม่ได้เลยเนาะค่ะ ก็เลย เมื่อวานกับบ่หมดเนาะค่ะ แต่เช้านี้นะคะ ต้องให้ค่าผ่านทางเจนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ค่าผ่านทางเจนำผ่านทางของเจด้วยนะคะ เครื่องหวีกับพ่อละวะ เครื่องหวีพ่อบอ <laughs> เมื่อคืนเจ๊ก็ได้กินแล้วละอองดาวยังไม่ได้กินเลยนะ ครึ่งหวีพอได้ไหม เบิ่งหน้าตาเบิ่งหน้าตา
ปลากินหมดปานนั้นโทษบ่ต้องให้กินเลย แม่นบ่ ช้างพัง
ปลาเหลียบปลาเหนียวใช้พลังงานเยอะขอกินหน่อยค่ะ <laughs> เว้ยมาหันมาหันมาสิให้กินอยู่หวีหนึ่งให้หวีหนึ่งกับพ่อล่ะ พอควานเพิ่นไปอัน กวาดขยะของละอองดาวเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ควาน นี่นะคะออเดอร์นะคะ สวัสดีสวยๆได้ไหมคะ ขอย่างไปก่อน โอ้ยบ่ได้อาปากบัน <laughs> โอ้ คืออาแห้งแท้ <laughs> ไปพอแล้วมื้อคืนเจ้าของได้กินหลายแล้ว อันนี้เอาไปให้ละอองดาว ขอไปให้ละอองดาวเนาะ <laughs> ละอองดาวไปหาละอองดาว ก็มีค่าผ่านทางของผู้บ่าวด้วยนะคะ ผู้บ่าวแลนมาแล้ว <laughs> ผู้บ่าวกับหูผู้บ่าวเคยได้กินเนาะค่ะแม่ๆค่ะ จะผ่านเพิ่นไปเลยกับบ่ได้เด้อนะคะ เดี๋ยวเพิ่นสิเครียดเดี๋ยวเพิ่นบ่ให้ผ่านทางเพิ่น เพิ่นสิโยนไม้ใส่ ขออนุญาตโยนนะคะแม่ๆค่ะ นี่พอควันละอองดาวกวาดขยะแล้วพอดี
ครับ สวัสดีครับ
กล้วยจากพี่เอเมื่อคืนจ้าพี่เอกับพี่ตีนะคะ ขอบคุณนะคะ มานะ ละอองดาวบอกว่าเย่เย่ ได้กินของหวานตอนเช้าแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอให้เพื่อนได้กลับขึ้นไปลอยเท่าพันเท่าเลยเนาะค่ะขอให้มีแต่ความสุขนะคะขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะค่ะร่ำร่ำรวยรวยนะคะ ขอให้มีโชคใหญ่ลาภใหญ่ลอยเข้ามานะคะ
สวัสดีสวย
สวัสดีสวยสวัสดีแล้ว ให้หนูใช้พ่อ หนูสวัสดีแล้ว หนูได้ยินอยู่ไดเอ้ยแพงเพิ่นกินอยู่หน้าหนาวมื้อคืนน่ะ <laughs> แม่นบ่ โอ้ อัน อ๋ออร่อยอร่อยนะคะอร่อยอร่อย หาแนวแก้มหาแนวแก้มค่ะ หาแนวแก้ม หญ้าแห้งๆนี่ลางเทื่อก็เก็บกินเด้อเนาะค่ะ บางเชือกนี่กินเพิ่นก็มักแบบนี้เนาะค่ะแบบว่า เหมือนผู้สาวใหม่นำโชคนะคะ คุณตาบอกว่านี่หญ้าจังซี่แห้งๆจังซี่ช้างข่อยเก็บกินหมดได้ว่าซั่นว่าน้องดาวก็กินเหมือนกันนะคะ บางเวลาเนาะค่ะ ลางเทื่อก็บ่กินลางเทื่อก็กินแม่นบ่ดาว แล้วแต่อารมณ์ของดาวเลย ให้พ่อป้อนนำ
ขอบคุณคุณพี่เอ๋ครับ
ขอบคุณพี่เอพี่ตีค่ะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ถ้าเป็นช่วงกลางวันเนาะค่ะเราก็ บางออเดอร์นะคะแม่ขวัญก็ได้นำมาป้อนให้ละอองดาวแล้วนะคะอาจจะมืดๆบ้างนะคะแล้วก็ช่วงกลางวันก็ได้มาป้อนแบ่งครึ่งกันแล้วนะคะก็มีบางออเดอร์นะคะที่เรายังไม่ได้นำมาป้อนนะคะก็ขออนุญาตนำมาป้อนยามมื้อเช้าเนาะค่ะ แม่ๆค่ะ เฮ้ยชอบบ่คุณเสียงผู้บ่าวพอควันไปแล้วแม่ขวัญสิออกทางใดเนาะบัดทีนี้ <laughs> กึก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 เป็นตาไดผู้บ่าวไป เป็นตาไดผู้บ่าวยัง นั่นเห็นบ่เก็บกินแล้วเนาะค่ะกินหลังจากกินของหวานแล้ว <laughs> เพิ่นมากินจังซี่ล่ะละอองดาว หันเป็นเจนี่แล้วเลยเจนอกจากเครียดเนาะค่ะเฮ็ดประชดเนาะค่ะ กลับไปอันเบิ่งสาวงามเนาะค่ะแม่ๆจ๋าเบิ่งสาวงามของเฮานะคะ ฝากแม่ๆนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ แม่ๆขาช่วยกดติดตาม ให้ช่องพังคำแพงชาแนลด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เจ๊คำแพงเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องละอองดาว เป็นกำลังใจให้พ่อควานแม่ควานน้ำเด้อจ้า พามาเบิ่งป่า เรียบไหมคะแม่แม่จ๋า เรียบราบ เห็นแม่ควานพาว่าเพิ่นอยากแกล้งหลายเนาะค่ะ อยากรังแกกันกับแม่ควานเนาะค่ะ เพิ่นบ่ยอมอัน บ่นอนเลยนะ <laughs> เล่นขี้ดินเล่นขี้ดอนเนาะค่ะ เบิ่งหลักฐานจ้ะแม่แม่จ๋าหลักฐานนะคะ ป่าราบจริงๆนะคะ ป่าราบจริงๆ สุดยอดอีหลีเนาะค่ะ สิให้แม่ๆเนาะค่ะ คลิปนี้สิตัดอยู่กับสาวขี้ดื้อสาวมึนนี่แหละเนาะค่ะ คุณแม่ค่ะ ให้เบิ่งหน้าตาสาวมึนเลย ผู้สาวมึนผู้สาวขี้ดื้อเลย <laughs> เอาพันทำความสะอาด
ไปเลย
ขี้ดื้อ เมืองผู้สาวขี้ดื้อเมื่อคืนกับพักกันนอนอยู่พี่เนาะค่ะ แม่ควานพากับพ่อควานผับก็นอนกระบะหลัง ส่วนแนนนี่นะคะ ก็นอนในแคปนะคะ พ่อควานก็ทำความสะอาดให้ละอองดาวแล้วก็มาทำความสะอาดให้เจคำแพง เจคำแพงสาวขี้ดื้อ ช้างพังนะคะช้างพัง คลิปนี้ก็ขออนุญาตนะคะ จบคลิปกับช้างพัง <laughs> สร้างพังอีหลีสร้างพังอีหลอเนาะค่ะแม่ๆค่ะ ฝากแม่ๆนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แม่ๆค่ะ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะออเดอร์ผลไม้เมื่อวานนี้นะคะพี่เอพี่ตีนะคะ และแม่ๆหลายท่านนะคะ บางท่านแม่ขวัญก็ได้มาเสิร์ฟแล้วนะคะ อันนี้เป็นออเดอร์ที่ยังไม่ได้เสิร์ฟนะคะ ยังไม่ได้เสิร์ฟเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ ก็มาเสิร์ฟให้ตอนเช้านะคะ ขอให้แม่ๆทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แม่ๆค่ะ อันมีโชคใหญ่ลาภใหญ่เนาะค่ะลำลำรวยๆเด้อค่ะ คุณแม่ค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะซี่คำแพง คำแพงกับบ่ยอมเลยนะคะ <laughs> อ่ะโอ้ย นะ อันนี้คือสวัสดีแม่นวะ มีความพยายามแล้วนะคะ แม่ๆค่ะ